สวัสดีค่ะ มุมห้องครัว มุมแม่บ้านเดิมๆนะคะ ก็วันนี้มีผักเยอะแยะเลย ก็เลยอยากทำคลิปเพื่อสอนเพื่อนๆที่เป็นแม่บ้าน หรือว่าอยากรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับพืชผักผลไม้นะคะ ตัวนี้ก็คือน่าเป็นบ้านเราน่าจะเป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ ก็ชนิดเล็ก เขาเรียกว่า miniplommertomater miniplommertomater ก็คือมะเขือเทศราชินีนะคะ ก็มากินเป็นพวก snacks นะคะ ก็คือกินเป็นของเล่นหรือว่าเอาไว้ใส่สลัดนะคะ หรือบางทีถ้าเราหิวคนที่ลดน้ำหนัก คนที่กินเพื่อบำรุงร่างกายก็จะใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ